โอ้ยเจ้าสาว ไม่ใช่เจ้าสาวที่เจ้าหญิง สวยมากเลย
อยู่นี่สาวใต้อยู่ VIP ค่ะ
อะไรเดี๋ยวคุณน้อยมา
Happy birthday to you. Happy birthday. วันนี้ตั๊กแตนชลดาขออนุญาตมา Happy Birthday พี่หญิงเหมือนฝันนะคะเซอร์ไพรส์นี้จากพี่ปุ๋ยค่ะ โอ้ย น้ำตาไหลเลย เดี๋ยวเรามาเปิดเพลง Happy Birthday กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะของพี่หญิงนะคะพี่หญิงเหมือนฝันนะคะ <laughs> วันนี้ครบรอบ 34 ขวบเนาะ ครบรอบ 34 ขวบ ตั๊กแตนขออนุญาตอวยพรให้ พี่หญิงเหมือนฝันนะคะขอให้พี่มีความสุขอย่างที่เป็นนะคะแล้วก็ รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ตั๊กแตนดีใจมากปลื้มใจมากที่ได้มางานวันเกิดของพี่หญิงในวันนี้เพราะว่าทราบมาว่าพี่หญิงชื่นชอบตั๊กแตน มากๆเลยนะคะจากพี่ปุ๋ยเป็นคนบอกด้วยแล้วก็ตั๊กแตนแอบไปส่อง Facebook มานะคะซึ่ง พี่หญิงเนี่ยเคยโพสต์ไว้ตั้งแต่ปี 2565
ไม่ก่อนหน้านั้นอีกค่ะตอนที่ไม่มีตังค่ะ
ก่อนหน้านั้น อะไรนะ
ตอนที่ไม่มีตังค์ แล้วตอนนี้มีแล้ว เขาบอกว่าถ้าเขามีตังค์อ่ะเขาจะเอาตั๊กแตนมาวันเกิดให้ได้สักครั้งในชีวิต
โอ้ย คือแบบ
อยากมีส่วนร่วมอ่ะแม่เจ้าชาย
สวัสดีนะคะ แล้ววันนี้เนี่ย วันนี้ก็มาถึงแล้วเนาะ นะคะพี่หญิงรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ตั๊กแตนมาเซอร์ไพรส์
หญิงคิดว่าไม่ว่างไม่คิดว่าจะทำได้เพราะมันต้องแบบ คิดว่าเขาต้องไม่ว่างแน่เลยเพราะว่าตามดูตารางงานว่าจะตรงกันไหมจะดูมาพอกุ้งเผาใกล้ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยากพาแม่ไปดูเพราะว่าแม่มาจากต่างประเทศแล้วก็ชอบเหมือนกัน แล้วเราก็ชอบมากชอบทุกร้องได้ทุกเพลงเลย
ทุกเพลงค่ะ
จริงๆแล้วก็แบบ
เพลงอะไรก็ได้ร้องได้ทุกเพลงหมดเลย
อ้าว
ไปดูปอกุ้งเผาครั้งหนึ่งแล้วปุ๋ยให้ข้าวผัดจานใหญ่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะคนมันเยอะน่าจะจำไม่ได้
แล้วตอนนั้นให้ข้าวผัด พร้อมเงิน
ประมาณ10,000
โอ้
ให้แบบคล้องคอแต่ว่าจำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันคนเยอะมากๆแล้วปุ๋ยให้แบบช่วงตอนที่คนเยอะๆด้วย
ใช่ อุ้ย
แต่วันนี้อยากให้เป็นภาพจำมากๆ
วันที่ไปดูที่ปอ กุ้งเผาหลักสี่ปอกุ้งเผาหลักสี่วันนั้นรู้สึกว่าจะใส่เสื้อธีมตั๊กแตนไปด้วยใช่ไหมคะ
เหมือนจะเป็นสีชมพู
ใช่แล้วก็แบบดีใจมากเหมือนกับคุณตั๊กแตนเพิ่งออก เหมือนคุณตั๊กแตนเพิ่งออกมาร้องคอนเสิร์ตด้วยในช่วงนั้น
ใช่
ที่พี่เอเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์ให้ เราก็ไปตามดูเลยเพราะว่าแม่ จริงๆ ใช่ตอนตัวจริงก็คือแบบดูตลอดค่ะ
แล้วเขาบอกปุ๋ยว่าเต้เขาอยากเอาตั๊กแตนพี่ตั๊กแตนอ่ะมาวันเกิด แล้วปุ๋ยอ่ะปุ๋ยตันมากแล้วปุ๋ยไม่มีของขวัญเลยแล้วปุ๋ยก็ วันนั้นก็เมาด้วยนะแล้วก็แบบให้อะไรดีวะให้อะไรดีวะมีแม่งหมดแล้วทุกอย่างเลยทำไงดีอ่ะกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยก็หันหาแม่แม่ แม่ขอตังค์หน่อยได้ไหมแม่ถามว่าทำอะไร ปุ๋ยอยากให้ตั๊กแตนมาวันเกิดเนี่ยนั่งฟังเพลงตั๊กแตนแล้วก็นั่งเล่นไพ่กับแม่ถึง10 โมงเช้าแล้ววันนั้นเป็นวันใกล้ปีใหม่แล้วแบบกูกดโทรหาพี่หวานๆทั้งเมาอ่ะพี่คะมีคิวตั๊กแตนบ้างไหมพี่ คุย3 นาทีคุย3 นาทีเขาบอกว่าว่างโอนมัดจำไปทั้งที่แบบเอ้ย แม่บอกว่า เขาบอกราคามาโอเคเราขอไม่พูดราคานะคะเขาพูดราคามาปุ๊บแม่บอกว่าเอาคำเดียวคือจบแล้วก็ดีลที่แม่เป็นคน support ทุกอย่างให้แม่ให้หมดเลย
น่ารักมากอ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่พูดคำเดียวว่าเอามาแค่นั้นแล้วปุ๋ยก็ดีล มันแค่10 วันน่ะที่เราเชิญมาได้อะมันแล้วปุ๋ยตื่นเต้นตั้งแต่วันนั้นน่ะจนถึงเมื่อเนี่ยลองไปย้อนดูคาราโอเกะปุ๋ยยังเลิ่กลั่กอยู่เงี้ย แบบอยู่เลิ่กลั่กตลอดเวลาแล้วก็คุยกับพี่หวานๆว่าปุ๋ยตื่นเต้นมากๆปุ๋ยนี่ร้องไห้ตั้งแต่วันที่ดิวได้แล้วอะแล้วปุ๋ยร้องไห้อยู่คนเดียวแบบทำไงดีวะ
ร้องไห้ กับหลายคนมากค่ะ
ใช่แบบ ทุกคนค่ะ กูโทรไปกรี๊ดแบบมึง
ไม่ไหวแล้ว
กูไปเชิญพี่ตั๊กแตนมาแล้วกูเชิญมาได้มึงทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาพูดซ้ำ
แล้วพูดวนๆอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆหลายวันมากๆ
แล้วเขาพูดซ้ำ ไม่ หญิงก็พูดซ้ำว่าเอาตั๊กแตนมาให้สิ
ใช่เขา
ของขวัญวันเกิดมันรู้ไหมแต่ไม่รู้เลย
เมื่อ2 วันที่แล้วเขาพูดว่า
แต่ไม่
เตงเอาตั๊กแตนมาให้เขาแน่เลย
มาหรอก ไม่
ทุ่มลงไปใต้โต๊ะแล้วบอกแม่เนี่ยทำไงดีอะทำไงดีอะ
ให้ตั๊กแตนตรงกี้ได้ไหมลูกไปตรงนั้นจะได้ถ่ายรูป
อ้าว
ช็อต feel มากค่ะ ช็อต feel มาก
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับงานนี้แล้วก็
ขอบคุณมากๆที่มา
ที่เข้าใจว่ามันคือเซอร์ไพรส์พี่หวานหวานก็น่ารักมากๆแล้วก็ให้ดีลงานอะไรก็แบบมันง่ายมากๆใครจะจ้างต่อนี่คือแนะนำสุดๆง่ายมากๆราคาก็ดี
ง่ายมาก
มาก่อนเวลาทุกอย่างตรงเวลาเป๊ะๆคือดีมากๆชื่นชมมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดหนูว่าคนที่ดีใจมากที่สุดในวันนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ต้องเป็นเจ้าของวันเกิด
ดีใจไหม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากที่สุดในโลก
เคยเห็นพี่หญิงช็อต feel ก็วันนี้เนี่ย
ขอบคุณมาก ไม่เคยร้องไห้เลยไม่มีใครเคยเห็นร้องไห้
ของขวัญที่เขาให้ดีใจไหม
ดีใจมา
หอมแก้ม
ก
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย เอามีหอมคืนหอมคืนหน่อยแล้ว โอ้ สรุปนี่งานวันเกิดหรือว่างานแต่งงานคะเนี่ย
เขาขอให้น้องมีความสุขในวันนี้นะแล้วก็เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีแต่ความรักที่เขามีให้เตงมากๆก็ เพราะว่าความสุขของเตงก็คือความสุขของเขาถ้าเตงมีความสุข <laughs> รักเตงนะคะ Happy Birthday
ขอประกาศนะคะ ปีหน้าแต่งมาวงใหญ่เลยค่ะ ประกาศล่วงหน้านะคะ
ขอนานแล้วแต่ยังไม่มีสินสอด เก็บสินสอดอยู่
Birthday to you.
รวยพันพันล้านหมื่นล้านเลยค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ พี่หญิงพี่ปุ๋ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆที่มา
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจ้าของวันเกิดวันนี้ด้วย ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเผลอ นจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะได้ยิ้มให้ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางครั้งที่ต้องเดินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจ ก็ห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ต่างอาณาใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เสียงหน่อยจ้า ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง ขออย่าได้มองความซื่อและแปลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้ามพรหมลิขิตก็อย่าได้คิดลากเกินห้ามใจ ต้องเตรียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน สุดยอดมากๆวันนี้สวยอย่างเจ้าหญิงนะ แล้วพระเอกของเราอยู่ไหนล่ะคะพระเอก เชิญตรงนี้หน่อยค่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ร้องไห้ไม่หยุดเลย พี่ปุ๋ยทำยังไงดีร้องไห้ไม่หยุดเลย ร้องได้ใช่ไหมคะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจทำ ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำฉันใจสลาย ฉันรู้ฉันควรต้องลืมผู้ชายห่วยที่ทิ้งฉันไป แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเองสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ คนโน้นคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาเพราะแสงอะไร ที่เขาพูดก็ไม่พลิกแต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม ถ้าการไปลืมคนหลายใจ มันจะตายก็ตายแล้วกัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเองสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ เอาอย่าตีกันนะ แม่กับลูกจะตีกันแล้วนะ ร้องให้พ่อไว้ เรื่องดีๆก็ยังพอมีให้จำ เรื่องระยำให้จำก็เยอะ หมดเวรหมดกรรม ระหว่างฉันกับเธอ ก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเองสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจฉันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาทั้งสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือคนเลวในดวงใจ คนที่พาทั้งสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือคนเลวในดวงใจ เจอเพลงเก่าๆที่เธอเคยมอบให้ฉัน แต่ฟังวันนี้ต่างจากที่ฟังเมื่อวานเพราะเธอมอบเพลงของฉัน ให้ใคร คนอื่น เธอทำลายความไว้ใจที่ฉันให้ชั่วข้ามคืน ใจฉันมันคงคืนเกินฝืนอย่างนี้ อย่าเปิดเพลงนั้นได้ไหมถึงแม้จะไกลฉันที่เดิม เพราะมันสูญสิ้นความทรงจำที่เคยมี และขอร้องพี่ดีเจ เอาแผ่นไปทิ้งให้ที เพราะแฟนประจำคลื่นนี้กำลังเสียแฟน เรา อดเศร้าไม่ได้ เธอทำได้ไงที่ขอมอบให้เขาแทน ไหนบอกว่าฉัน คือคนรักที่ห่วงแหน แค่เพลงยังให้เขาแทน ใจคงเป็นอื่น เอาเต้นลำซะหน่อยเต้นลำซะหน่อย เสียงหน่อยค่ะ
เต้นรำเพลงเศร้าเวอร์
ไม่เศร้ามันเป็นเพลงของเราที่เราชอบด้วยกัน เอาหมุนตัวด้วยหมุนตัว เธอทำลายความไว้ใจที่ฉันให้ชั่วข้ามคืน ใจฉันมันคงคือเกินฝืนอย่างนี้ อย่าเปิดเพลงนั้นได้ไหมถึงแม้จะไต่ชาร์ตที่หนึ่งเพราะมันสูญสิ้นความซึ้งอย่างที่เคยมี อยากขอร้องพี่ดีเจ เอาแผ่นไปทิ้งให้ทีเพราะแฟนประจำเครื่องนี้กำลังเสียแฟน เพราะแฟนประจำเครื่องนี้ กำลังเสียแฟน โอ๊ยทำไมถึง
ตามน้ำหนักตัวพี่ ทอง100 โลอะ 98 โลละทองหนึ่ง แลนกูเลยไม่มีตังค์
รู้อยู
ขอตังค์แม่เลยจ้างมาเนี่ย
่
ตังค์ที่ไหนไม่มีเล่าไม่มี ขอแม่เลยเงินเมียเก็บหมดเลยบัญชีทุกบาทเนี่ยเมียดูสลิปแต่ละวันเต็งวันนี้โอนเงินให้ใครอ่ะเต็งอันนี้สลิปใครอ่ะเต็งชื่อใครอ่ะ ไม่มี300ก็ไม่มี จริงๆเมียเป็นคน manage เงินหมดเลยเขาหัวเจริญไงเมียดูแลเงิน
ความน่ารักเนาะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอตังค์เมียแล้วก็มาแต่งเมียไง
ก็ถูกต้องแล้วอันเนี้ยถูกต้องแล้วให้เขาหาเงินเยอะๆมาแต่งเขาเอง ให้เขามาขอเราไงเราให้เขาไปเยอะมากๆแล้วให้เขามาขอเราบ้าง
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนว่าตั๊กแตนสวยไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะดีใจมากจริงๆ
นี่แฟนคลับอีกคนนะเนี่ย
ขอบคุณมาก
นั่งงงอยู่ ไปข้างๆก็ไม่ไป
แล้วคือนั่งใกล้สุดเลยนะ อะไรนะคะ
ติดตามตั้งแต่อยู่ประถมเลยค่ะ
เราควรจะ ดีใจใช่ไหม ตอนติดตามตั้งแต่ประถมโทษนะคะเพลงอะไรจ๊ะ
ค่ะเพลง ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ค่ะ
ขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
ดอกไม้อะไร ยังไม่นอนก็ดอกนีออน
ติดตามตั้งแต่ไม่ใช่แฟนดูแต่ไม่ได้แต่ร้องดอกนีออนบานค่ำโปรโมทโอเค
ไม่แม่ขอเพลงนี้ปุ๋ยเพลงอะไรวะบานบานค่ำค่ำอ่ะ
โอเค รู้สึกว่าน่าจะ คุณหนุ่มคุณสาวขอเชิญ ใครนั่งอยู่ลุกขึ้นมาจ้า ออกมา หน้าเวที เอาลุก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  เอ๊ะ โยนทิ้งความทุกข์ความโศก ขยับมาโยกเอาความโศกทิ้งไป บ่ฮักก็สะโสดอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ เล่นใส่ อยู่ใส่ฟ้าแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกมา บ่เคยเกลียดจากเธอ แกงสดสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำจะใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือยอดเพิ่นบาดเพิ่นปึ้ง เรื่องที่เป็นยังไงก็ อ้าวไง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  เฮียเฮีย เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนไทยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพายาวยาวยาวเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสือ ตึมตึมตึมบางทียังตึมตึมตึมมันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงก็บ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะคนไทยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพาย แม่ขอเต้นแรงๆหน่อยจ้ะแม่จ๋า ยาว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 ชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสีย ตรึกตรึกตรึกที่เด็ดตรึกตรึกตรึกวันให้มันลืมลืมคนที่เราไป กันไหมเขาบ่สนหัวก่อนผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจ
คือเขาดูเป็นคนที่เขารู้เลยว่าถ้าเขา happy แล้วเขาหรือเขา down อะไรอย่างเงี้ยดูจากแววตาอะไรของเขาเนี่ยจะรู้เลยในวันนี้เขาโคตร happy และมีความสุขมากๆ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 ค่ะ
กอไก่ล้านตัว
เอ๊ะยืนตรงกลางดีกว่าอะ
ให้กลับมาขึ้นไปสักไป
โอเค
บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา
ขอบคุณที่มาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่เชิญค่ะ โว้
ขอบคุณที่พี่ต้นอ้อมาวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ support น้องบวยแล้วก็น้องหญิงค่ะ
ค่ะยินดีเลยเริ่ม
ขอบคุณค่ะ
ดีเจเพลงต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาวันนี้นะคะจอยกันให้เต็มที่เลย
ฮัลโหล น้องลีนะ อ่ะน้องน้องบัวอีกทีค่ะ เอ้ยทางนี้นะคะทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้ยไม่ไหวอ่ะน้องจีค่ะจีเอ้ยอ้าวเอ้ย น้องแฟงนะคะน่ารักมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห สดทรงสวยขนาดนี้ สวยมากค่ะ ไปแล้ว Happy birthday to you.
อันนี้ก็ผัวพี่หญิงบอกต้องมาแล้วมาเซอร์ไพรส์นะมาถึงก็มานะ
ป้าบอกว่าต้องมานะนางบอกว่า ไม่อยากจะบอกเลยว่าแอบลงคิวไว้อะ
แล้วเห็นนางแอบโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แต่ไม่อาจให้ลืมอ้อมแขน
ไปบอลอ้าวแม่ไปอาบน้ำกันโอ้ สาบัว